สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยก็มาตามแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับผม ก็สู้ๆ ต่อกันไปเด้อครับผม ก็เป็นเลขแนวทางครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแนวทางของพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีเด้อครับผม ก็จะมาให้เลขไม่มาด้วยกันเนาะครับผม ก็รอเบิ่งรอติดตามเด้อครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอบคุณพ่อบางพลีพ่อนนทบุรีเด้อครับผม ที่กรุณาเมตตาให้คลิปแนวทางตัวเลขมาให้นำเสนอ FC ทางแฟนคลับทางช่องอูนำไชยเด้อครับผม ก็ดูเป็นแนวทางนะครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศลงมาถ่ายอยู่ท่งอยู่นาคือเก่าแหละครับผม ฮ้อนคัก พ่อใหญ่กำลังหาหยังล่ะพ่อใหญ่ เฮ็ดอีหยังอยู่
ใส่ถ่านนี่แหล้ว
โอ้ หาสอบไปใส่ถ่าน ถ่านมันเป็นอีหยังก่อน
ถ่านมันออกมาแล้วมื้อเช้านี้ เอามาตั้งไว้จากเดือนกลางเดือน เกิดไฟ
ไฟไหม้เนาะครับ อูนำไชยลุกครับ
ไฟไหม้เพิ่นมาไหม้
ลุกมาหดกับแม่น้ำเสียครับ
บ่ เป็นว่า
ไทเฮียนครับ
คนเขาเมียแล้วมันจะเกิดไฟไหม
ครับ โอ้ ต้นบักฮุ่งไปเลยครับต้นนี้
โอ้ พวกเป็นดอก
บักม่วง เรียบร้อยครับ เสียดายแฮงครับ กำลังเป็นดอกใหญ่ๆ ครับผม โอ้ ไหม้หมดเลยครับ แห้งกรอบไปหมด เรียบร้อยครับผม ไฟไหม้ครับ หว่างเที่ยงๆ ครับ โอ้ นำไชยได้ยินครับ ได้ยินคนเอิ้นมาครับ ลงมาลุกเต็มเลยครับผม ได้ยินบ่ไหม้เถียงนาเนาะครับ
เหยียบฮอดเถียงนา
เหยียบฮอดเถียงนาครับ
มันเกิดไฟ
ไฟเผาถ่านติพ่อใหญ่
สอบถ่าน เอาถ่านออกจากเตาแล้ว เอามาตั้งไว้ ท่านเอา มันได้เกิดไฟ
มันเลยเกิดไฟติ
อยู่ประมาณจัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วเกิดไฟขึ้น คนบ่อยู่
โอ้ เลี้ยงเสียดายอยู่นี่ เก็บเป็นถ่านหมดตัวนี้
ไหม้ฮอดแล้ว
ไหม้ฮอดแล้ว
ดับก่อน
ต้นบักฮุ่งกับต้นบักม่วงเสียดายคัก
ต้นบักม่วงก็เป็นดอก
ครับ เรียบร้อยเลยครับผม
พร้าวน้อยก็บักม่วง โอ้ เสียดาย
บักพร้าวก็ดำปึ๊ดเลยเนาะครับ
หมาก ต้นมะขามต้นหนึ่งว่าถึงแม่ไปกินแม่
พ่อใหญ่บ่ฝันติบัดนี้
บ่ฝัน คันแม่นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเซียมซีอีกก็สิได้อยู่ดอก
เสี่ยงเซียมซีติ
เสี่ยงไสน้องวดหน้าเนาะ
ได้ 08
โอ้ย สองเที่ยเนาะ
สองเที่ย รอบแรก อูนำไชยบ่ได้เอาลง ตัดออกก่อน มันนั่น
รอบแรกก็ได้ 0
มันมั่วโพด ครับ
มันออกมาบาดสั้นอีกว่าแต่สองตัวเนาะ มันก็โคโลดออกมาหมด เอาไหม
ได้ 00
สั้นอีกที่สองก็ได้ 0 อีก ได้ 20 ซื่อ
บัดรอบสามได้ 8 คันได้ 7 นี่ โอ้ <laughs> เข้าตรงๆ เลย
008 ได้
08
ออก 007 โอ้ย เราบ่ได้ซื้อดอกว่า ซื้ออยู่ ซื้อสองตัว ซื้อ 08
ซื้อ 08 ติ ออก 007 700
700
โอ้
007 บ่มันออก
07 700
โอ้ 700 เนาะ 700 เนาะ
กับ 51
กับ 51
ครับ
โอ้ เสียดาย
นี่แหละครับ ไคอยู่ ต้นข้าวโพดมันทันได้แก่เนาะ คันลามไปฮอดพุ้นคือสิเสียดายคัก ได้กินข้าวโพดกี้พุ้นแหล้ว
มันมาไม่พุ้นแล้ว มันลามบ่พอ มันประเทศหลักๆ พุ้นแล้ว
โอ้ ไคอยู่ลมบ่ค่อยแฮงเนาะ
โอ้ ก็ลมแฮงยามมันฟ้าเปรี้ยงคน
ควันเริ่มมาใส่แล้วครับบาดนี้ครับ ต้องระวังให้ดีครับ ยามมื้อคืน ตื่นเช้ามาหมดเลยนี่ <laughs> เอามาเบิ่งตัวเลขครับ เอาเบิ่งงวดเก่าก่อนนะครับผม ของเลขดับพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีเนาะครับ นี่ครับ 1 กุมภาพันธ์ 68 ครับ ดับบนล่างพ่อบางพลีครับ 4554 นะครับผม ผ่านครับผม บนล่างห้ามซื้อ คันชอบก็จัดได้เลยครับผม เอฟซีครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม ส่วนเลขพ่อนนทบุรีครับ 8008 ครับ งวดเก่าครับ 1 กุมภาพันธ์ 68 ครับ บ่มาเด้อครับผม นี่ครับ 80 ไม่มา ออก 700 ครับผม ถือว่าผ่านครับผม เอาอยู่ครับผม อูนำไชยก็หาคลิปแนวทางมาลงให้เอฟซีนะครับผม ก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ ไผมักก็จัดนะครับผม บ่ได้ว่ากันเนาะครับ อูนำไชยก็เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางพิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อครับผม เลขเข้าก็มีครับผม ถ้าผู้ใดบ่มักเลขดับหรือเลขบ่มานำกันเนาะครับผม เอามาเบิ่งงวดใหม่เนาะครับผม เขียนใส่กันเลยครับผม ของพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีเนาะครับ นี่ครับ เลขไม่มาด้วยกัน พ่อนนทบุรี พ่อบางพลี 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับ มาเซียนแรกเลยครับผม พ่อนนทบุรีครับผม 55 ครับผม นี่แหละครับ เลขไม่มาด้วยกันครับ ส่วนเลขไม่มาด้วยกันของพ่อบางพลีนะครับผม 4664 ครับ อย่าซื้อใส่กันเด้อครับผม นี่แหละครับ คลิปแนวทางตัวเลขครับ แคปหน้าจอเอาเด้อ FC ครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม เป็นแนวทางตัวเลือกให้ FC ครับผม บ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับผม หรือมักตัวนี้ก็จัดเลยครับผม เป็นแนวทางซื่อๆ เด้อครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ เลขไม่มาด้วยกันครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม นี่แหละครับ ชัดๆ กัน เอา นี่แหละครับ คลิปตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ตามให้ FC ทุกคนเด้อครับผม ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังครับ เซียนต่างๆ ที่ดังๆ ที่เขาเนาะครับ อู๋นำชัยก็พยายามตามให้เด้อครับ รอรับชมรับฟังตอนต่อไปเนาะครับผม อาจารย์พานทองก็รอก่อนครับผม เดี๋ยวมีทีเด็ดครับ อาจารย์พานทองกับเขาครับ ของเจ๊ฟองเบียร์ พี่อีทจั่งซี้เนาะครับ ก็เขาเดินดีครับผม เดี๋ยวให้ FC ใจดีส่งคลิปแนวทางมาก่อนนะครับผม จั่งสิตามให้ FC ทุกคนครับ โอ้ พ่อใหญ่ก็ลงมาเถียงนาผู้เดียวเลย
บัดนี้ ไฟไหม้ถ่านอีก
ย่านไฟไหม้ถ่านอีก ระแวงไปหมดแล้วครับ
ยังสอบหนึ่ง
ยังสอบหนึ่ง
ได้สองสอบ สอบหนึ่งไหม้หมดเลย
สอบหนึ่งไหม้หมดเลย
ไหม้ฮอดป่าเถียงนา
ควันลุกขึ้นบักคักเลย
ต้นข่า ต้นม่วง ต้น
ต้นข่า
ข้าว
โอ้ ข่าไหม้หมดเลยตัวนี้
นี่สิลามไปป่าใหญ่พุ้นแหล้ว
เถียงนานี่คือสิบ่ไหม้หรอกเนาะ
มันมาบ่ได้ดอก
แต่คันลมนี่ก็บ่แน่
เพราะว่ามันบ่มีหญ้านี่
เอา มาเบิ่งอีกครั้งครับ ก่อนสิจบคลิปนะครับผม นี่ครับ เลขดับงวดเก่าครับผม นี่ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม พ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีครับ งวดใหม่ครับ พ่อนนทบุรีก็ให้ 55 เด้อครับผม เลขบ่มานำกันครับ ส่วนพ่อบางพลีก็ 4664 ครับ ครับผม อย่าซื้อใส่กันเด้อครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ แคปเบิ่งเอาเด้อ FC ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อบางพลี พ่อนนทบุรีเด้อครับผม ที่ให้แนวทางตัวเลข ได้มาถ่ายทอดให้แฟนคลับทางช่องอู๋นำชัยได้รับชมรับฟังครับ ท้ายคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC ทุกคนเด้อครับ ให้ถูกหวยรวยเงิน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ มันมานำกัน 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ